คลิปละครสั้นไลน์แมนขับรถซิ่ง บลูเบลแฟมิลี่
ไปแล้วแล้วครับ ของของครับ ขับซิ่งซิ่งกับดีกว่า เอาไปไหม ฉันไม่ใช่ผู้ร้าย ฉันคือไลน์แมน ของฉัน คุณขับรถเร็วเกินไป ไม่เร็วหรอก ไปดีกว่านี้ ไม่ได้ โอ้เจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้ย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 คนไข้เป็นอะไรมาคะไลน์แมนขับรถซิ่งชนต้นไม้ขาหักค่ะ เชิญเลยค่ะ ขอคุณหมอตรวจหัวใจก่อนนะคะ หัวใจเต้นปกติค่ะ ขอวัดไข้นะคะ ไข้ไม่ขึ้นสูงค่ะ ขอตรวจคอนะคะ ขอแผลค่ะ ขอดูหูนะคะ หูปกติค่ะ คนไข้เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวตรวจแขนกับขานะคะ ข้างนี้ หักข้างนี้หักข้างนี้ไม่หัก มีแขนกับขาหัก ต้องทำการรักษา โอ๊ ยโอ้ย ใส่เฝือกชี้แขน รักษาเสร็จแล้วค่ะ ซิ่งดีนักไปเข้าคุกเลย ไปแมนไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ย ต้องเดินขาเดียว เดี๋ยวจะจะพาไปต่อ มาเข้าคุกเดี๋ยวนี้เลยนะ
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการแสดงบทบาทสมมติเท่านั้น เด็กๆควรปั่นจักรยานด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยยังยังไม่หายเจ็บอีกเหรอ เจ็บแล้ว